I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีขอต้อนรับสู่ Lazada นะครับ ใกล้จะถึงวันพิเศษนะครับ 3 3 นะครับ เป็น 3 เดือน 3 ของทาง Lazada นะครับ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราแจกคูปองแล้วก็โค้ดส่วนลดส่งฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถก่อนอื่นนะ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนว่าจริงๆอ่ะพวกโค้ดนะครับ มันจะอยู่หน้าแรกนะครับ แต่ว่ามันก็จะแปะแบนเนอร์แบบอยู่ตรงนั้นทีตรงนี้ทีก็เพื่อนๆก็หาเอานะครับ แต่ถ้าไม่อยากหานะครับ ก็แค่เลื่อนคลิปของผมลงมานะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description คำอธิบายแล้วก็ในคอมเมนต์เลยกันนะครับ จะได้หาง่ายๆเนี่ยหน้าที่ผมแนะนำไปเนี่ยเดี๋ยวผมทำลิงก์ให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของแท้แน่นอนนะครับ ผมทำ Affiliate โปรแกรมกับเขานะจ๊ะก็ จุดขายนะครับ จุดขายก็ปีนี้เป็นน้อง PP นะครับ รอบนี้เป็นน้อง PP นะ น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็จะมีเนี่ย สินค้านะครับ flash sale นะครับ flash sale นะครับ แล้วก็ของแท้ LazMall นะครับ แยกหมวดหมู่ไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์หน้านี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรกันมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยมาดูของทาง Lazada เองนะครับ เขาก็จะเน้นนะครับ แจกคูปองจัดเต็มนะครับ ใช้ช็อปพร้อมกัน 3-5 มีนานะครับ ก็คือเขาเน้นหลายต่อนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ คูปอง ช็อปกระหน่ำแบบฟินๆ ใช้ช็อปพร้อมกันได้ 3-5 มีนา ลดสูงสุด 6 ต่อนะครับ กดลิงก์เข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ 6 ต่อนะครับเนี่ย 6 ต่อนะครับแต่ผมแปะลิงก์ให้หมดแหละไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ย สินค้าลดโคตรเยอะเลยอะ สำหรับ Lazada นะครับผ่านเนาะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ แล้วก็ มี last bonus นะครับ last bonus ดีลพิเศษเฉพาะคุณนะครับ เนี่ยสินค้าเดี๋ยวผมเอาของที่ผมแม่นราคาก่อนนะอย่าง เนี่ยนายสิบตำรวจนะครับ หนังสือในแบรนด์บริษัทผมเนี่ย จาก450 เหลือ 382 ลด ไปหลายบาทเลยนะครับ ซื้อ 3 ลด 2% ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆลดหลายบาทนะครับ ไปช็อปกันเลยนะครับ เขาบอกลดกระหน่ำ summer sale เลยนะครับสำหรับ 3 เดือน 3 นะครับ แล้วก็มี เซลล์ใหญ่จัดให้นะครับ นี่เซลล์ใหญ่ลด 6 ต่อนะครับ เขาเน้น 6 ต่อมากๆเลยนะครับ เนี่ยรับเงินคืนทุกวันด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีของมาให้เลยเห็นไหม มีของที่เขาประมวลแล้วว่า เราน่าจะชอบนะครับ อย่าง เคส iPhone อันนี้เคส iPhone ผมเอาของที่ผมแม่นราคาหน่อยดีกว่า มีไหม ไม่มีเลยอย่างหนังสือเนี่ยหนังสือจาก 220 เหลือ 187 ลดเยอะเล่มนี้ ใครอยากวาดรูปต้องเล่มนี้เลยครับ Procreate นะครับวาดรูปใน iPad นะครับ iPhone เนี่ย 480 เหลือ 408 บาท นี่เลขเอาเลือกเอาใช้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีส่วนลดของแบรนด์ดังนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ3 มีนาเที่ยงคืนถึงตี 2นะครับ แบรนด์ดังเลย ของแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นของแบรนด์ดังนะครับนี่ เข้ามานะครับ กดเพิ่มสินค้าเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอถึงวันที่ 3 ค่อยจ่ายนะครับ นี่ก็จะมีวิธีบอกนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆแล้วก็แปะลิงก์ให้นะ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ แล้วก็LazMall นะครับ ของแท้นะครับลด หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ยมีแยกหมวดหมู่ไว้เพื่อนๆก็ กดเข้ามาดูเลยนะครับเนี่ยอยากได้อะไรอยู่แล้วก็ ลองเลือกดูนะครับ แล้วก็จะมี voucher นี่เลยเป็นหน้าน้องเบลนะครับ อันที่ผมจะต้องเก็บคือ ส่งฟรีนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ตอนเนี้ย อะไรก็ได้ แต่พอจะเอาจริงๆ จะซื้อจริงๆเนี่ยมันจะนึกไม่ออกนะครับ ก็เข้ามาที่ ช่องผม JS14 Artworks ก่อนแล้วก็ไปที่คลิปไหนก็ได้นะครับ ลิงก์ด้านล่างผมก็จะแปะไว้นะครับ เป็นลิงก์ของทาง Lazada นะครับ เข้ามาเก็บคูปองได้เลย แล้วก็ค่อยซื้อของนะครับ เนี่ยส่วนลดเยอะแยะเลยนะครับผ่านไปแล้วก็จะมีนี่ เป็นร้านค้าแนะนำนะครับ นี่เลยอุ้ยมีเกาลัดด้วยอยากกินนะครับ นี่ก็จะมีที่ครอบปากสุนัขด้วย <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> ดิวสุดคุ้มไม่เกิน 99 นะครับ แล้วก็จะมี เป็นของดิจิตอลนะครับ True d t a c เติมเงินเนี่ย เหมาะมากๆเลยนะครับเนี่ยเติมเงินโค้ดเกม บัตรของขวัญอาหารบริจาคสุขภาพท่องเที่ยวกิจกรรมอสังหาแล้วก็ประกันภัยนะครับ แล้วก็ร้านค้าที่เป็น ของกินนะครับ เต็มเลยเห็นไหมอันนี้เกมนะครับ เกมก็มีข้าวสุขภาพนี่แบ่งหมวดหมู่แล้วตรงนี้เห็นไหม เข้ามาจัดกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า มันก็จะมีโปร Citi นะครับ Citi เนี่ยเขามีบัตรเครดิตของ Lazada เลยนะครับ โดยตรงเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดรายละเอียดให้ดู ถ้าเพื่อนๆอยากจะสมัครนะ เพื่อนๆมาที่คลิปผมคลิปไหนก็ได้ คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหรือว่าถ้าไม่เจอก็ไปคลิปก่อนหน้าก็ได้ครับ เลื่อนลงมาเนี่ย ผมก็จะแปะลิงก์ Affiliate ไว้ให้นะครับ แล้วก็ มีลิงก์พวกสมัครบัตรเครดิตให้ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ Citi อยู่ตรงนี้ครับCiti เดี๋ยวผมหานี่ Citi ครับสมัครบัตรเครดิต Citi ตรงนี้พอกดเข้าไปปุ๊บ เด้งมาหน้าสมัคร Citi เลยนะครับ ซึ่งบัตร ของ Lazada อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกปุ๊บ เพื่อนๆก็อ่านข้อมูลนะครับ ตอนนี้เห็นไหม รับโค้ดส่วนลด Lazada มูลค่า 1,000 บาท แล้วก็บัตรกำนัล Starbucks อีก 200 แล้วก็โค้ดส่วนลด Lazada มูลค่าอีก 2,000 นะครับ เพิ่มเติมรวมเป็นเท่าไหร่แล้ว 3,200 นะครับ สมัครทีหนึ่งได้ 3,200 นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่เพื่อนๆดู แล้วก็อ่านรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็ ส่งข้อมูลไปให้เขา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา เพื่อนๆก็บอกเขาว่าอยากจะสมัครบัตร Citi นะครับ เน้น Lazada นะครับ เอาไปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ส่งเรื่องแล้วก็บอกวิธีการจะต้องทำอย่างไรอะไรยังไงนะครับ เพื่อให้ได้สิทธิ์ตรงนี้นะฮะโอเค หมดแล้ว อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ Lazada 33 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ทุกอันที่ผมป้ายยาเลยนะครับ ถ้าขี้เกียจกดในแอป ขี้เกียจกดในคอมก็กดผ่านลิงก์ผมแล้วก็เอาไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับ โอเค แถมเพื่อนๆ มีตรงนี้อีกนะ เพื่อนๆดูสิ เป็นโค้ดส่วนลดนะครับจาก partner ของ Lazada นะครับ เพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆมี partner ไหนบ้างนะครับ นี่ ตรงนี้เลยเห็นไหม ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 13 นะครับ ส่วนลดเท่าไหร่อ่ะ สมมติมี Citi เมื่อกี้นะครับ ที่สมัคร Lazada เนี่ย 2,000 นะครับ ส่วนลด 2,000 ยอด 1,250 ลดไป 2,000 นะครับ แล้วก็มี voucher code ให้ตรงนี้นะครับ ไม่ธรรมดา ส่วน บัตรอื่นๆ ผมก็จะมีให้สมัครก็จะมี KTC ลด 190 นะครับ ใช้ไปต้องใช้ 1,999 แล้วอันนี้เป็นโค้ดนะครับ มี Citi Bank นะครับ Citi Bank ตัวนี้ลด 170 ใช้จ่าย 1,999 นะครับ โค้ดอยู่นี่นะครับนี่ เพื่อนๆลองดูว่ามีบัตรใบไหนก็สามารถจำเลขไปกรอกได้นะครับ หรือไม่ก็คลิกลิงก์ที่ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะให้นะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ ไปจริงๆแล้วนะครับ pause แล้วก็ดูเลขแล้วกันนะครับ pause ไว้นะครับ นับ1ถึง5 1 2 3 4 5 โอเค บ๊ายบายครับ